นิยายรัก นิยายเสียง เรื่อง ดวงใจเจ้าพ่อจอมอิทธิพล ตอนที่หก แต่งโดย Anutta อ่านโดย Anutta คุณหนูอลิสจะไปไหนหรือครับ ชูชาติถามออกมา สีหน้าของหัวหน้าพ่อบ้านดูตกใจเล็กน้อย ขณะที่อลิสราไม่ค่อยได้สังเกตอารมณ์ของใคร เห็นแค่รถคันหรูสีขาวที่แล่นออกไปไกลๆเพียงเท่านั้น โรงพยาบาลค่ะ เธอหันซ้ายหันขวา พยายามหารถของตัวเองก็จนใจเพราะไม่รู้ว่ามันอยู่ที่ไหน ฉันอยากได้รถ เธอพยายามพูดออกมาได้เท่านี้ สีหน้าที่ค่อนข้างจะเศร้าแต่ปกปิดกับท่าทางนั้นทำให้ชูชาติต้องยื่นมือเข้าช่วยเหลือ รอผมสักครู่ทว่าเธอกลับไม่ยอมรับฟัง รีบวิ่งออกไปหน้าบ้าน ประตูรั้วอยู่ไกลมากและเธอไม่มีทางเลือกอื่น วิ่งจนเกือบจะหอบอยู่แล้ว ชูชาติก็ขับรถ บี เอ็ม ดับเบิลยู คันหนึ่งมาถึงพอดี ขึ้นมาเถอะครับ อลิสรามองชูชาติที่ถึงกับลงมือทำหน้าที่สารถีด้วยตนเอง ก่อนจะถอนใจออกมา แล้วรีบเปิดประตูทางด้านหลัง ขึ้นนั่ง แม้จะน้อยใจเจ้าของบ้านอยู่บ้าง แต่คนของเขาอุตส่าห์หวังดีให้เธอ หากเธอไม่รับเอาไว้ก็คงไม่ได้ เพราะเธอกำลังรีบจริงๆ แอบปาดน้ำตาแห่งความน้อยใจออกจากดวงตา เธอน้อยใจอัสดาที่เขาถึงกับออกปากไม่ยอมให้เธอทำตามใจเขา ส่งที่ถนนสายหลักก็พอค่ะ ขอบคุณมาก ชูชาติแค่เหลือบตามมามองทางกระจกหลัง เห็นอยู่หรอกว่าเธอกำลังปาดน้ำตาทิ้ง ไม่รู้ว่าเกิดปัญหาอะไรขึ้นกับเจ้านายของเขา แต่ปล่อยไปแบบนี้คงไม่ดีแน่ๆ รถผ่านออกมาทางประตูรั้ว ชูชาติจึงเอ่ยปากถามอีกครั้ง โรงพยาบาลอะไรหรือครับ อลิสราทำท่าจะลงจากรถแต่เธอกลับเปิดประตูรถไม่ได้ บอกมาเถอะครับ เดี๋ยวผมขับรถไปให้เองจะไวกว่า เอางั้นก็ได้ อลิสราบอกจุดหมายปลายทาง ระหว่างนั้นก็พยายามปัดความคิดที่ไร้สาระเกี่ยวกับอัสดาออกไป และคิดเรื่องของกรให้มากกว่าเดิม เธอพยายามจะติดต่อกับชนิดา ทว่าจู่ๆรถก็จอด เธอเงยหน้ามองชูชาติเห็นเขาลงจากรถ ขณะที่มีรถอีกคันจอดอยู่ข้างๆ รถอีกคันคันนั้นเปิดประตู มีสูทดำคนหนึ่งเดินออกมาและมีเขา อัสดาเดินเร็วๆลงมาจากรถคันนั้น แล้วเปิดประตูเข้ามาบนรถที่เธอกำลังนั่งอยู่ คนขี้น้อยใจจึงหันหน้าหนี สีหน้าค่อนข้างจะบึ้งตึง แต่โมโหตัวเองที่อยู่ๆน้ำตาก็รื้นออกมา โถ่เว้ย ไม่ชอบอะไรแบบนี้เลย สูทดำขับรถออกจากตรงนั้น ขณะที่คนที่นั่งอยู่ข้างๆเธอ ดึงตัวเธอเข้ามากอด กดให้ศีรษะของเธอซบลงที่อกของเขา เธอสะอื้นตัวสั่นไหวเล็กน้อย พี่ขอโทษ เขาเอ่ยออกมาเบาๆยิ่งทำให้เธอร้องไห้กระซิกกระซิกออกมา อย่างอดใจไม่ไหว ไม่เคยคิดเลยว่าเธอจะอ่อนไหวได้ขนาดนี้ นี่ยังไม่ทันจะพ้นวันก็มีเรื่องอะไรเกิดขึ้นตั้งมากมายขนาดนี้กับเธอเลยเชียวหรือ อลิสขอโทษค่ะ เธอเอ่ยขอโทษเขาเพราะเธอเองก็รู้ รู้สึกตัวว่าผิดด้วยเช่นกัน อย่าทำแบบนี้อีก อลิสไม่ใช่ตัวคนเดียวอีกต่อไปแล้ว เราต้องคุยกันปรึกษากัน พี่เข้าไปที่โรงพยาบาลไม่ได้ แต่เดี๋ยวจะให้คนเข้าไปด้วย ทำอะไรต้องรู้จักระมัดระวัง พูดจบเขาก็ประคองใบหน้าสวยขึ้นมาเพื่อสบตา เข้าใจหรือเปล่า เธอสบตาเขา หน้าแดงไปหมดเพราะร้องไห้ และเมื่อเธอพยักหน้าแล้ว เขาก็จับมือเธอขึ้นมา บรรจงสวมแหวนเพชรเม็ดสีชมพูนั้น ให้เธออีกครั้ง อัสดาขบกรามด้วยความโกรธนิดๆ สัญญาอะไรกับพี่ไว้ลืมหมดแล้วละสิ เธอถึงกับเม้มปาก ไม่อยากบอกว่าเป็นเพราะเธอเองที่คิดไร้สาระ ทั้งเรื่องโรซี่ เรื่องที่เขาออกปากห้ามโดยไม่คิด เพราะเธอเองก็ไม่ได้มีจิตใจฝักใฝ่อยากจะได้ของของเขาอยู่แล้ว สิ่งเดียวที่เธออยากได้จากเขา ก็แค่หัวใจของเขาเท่านั้น อลิสราไม่อยากทิ้งเพื่อน เธอตอบอุบอิบ อัสดาไล้ปลายนิ้วที่แก้มนุ่มเบาๆ เขาเองก็ใจร้อนกับเธอเกินไป เพราะเคยแต่ออกคำสั่ง เขาไม่อยากออกคำสั่งกับเธออีก เพราะรู้ว่าเธอดื้อมากแค่ไหน เมื่อมองออกไปข้างนอกแล้วรู้ว่าใกล้ถึงโรงพยาบาลจึงเต็มทีจึงจอดรถ มีรถอีกคันมาคอยรับ เขาจูบที่ริมฝีปากของเธอเร็วๆหนึ่งครั้ง แล้วมองคนของเขาที่ลงจากรถอีกคัน ไปเถอะ คนของพี่จะดูแลอลิสเอง เธอกอดเขาอีกครั้ง แต่เขายังดึงมือเธอไว้ สัญญากับพี่มาก่อนสิว่าจะระวังตัว อลิสรา จูบเขาเบาๆ อลิสสัญญาว่าจะระวังตัวค่ะ เขาพยักหน้าและปล่อยให้เธอขึ้นรถไปกับคนของเขา ไอ้หมอนี่แต่งชุดกลมกลืนกับพวกนักข่าว เพราะมีป้ายถือสิทธิ์เป็นพนักงานของหนังสือพิมพ์ที่อลิสราทำงานอยู่ด้วย ไม่กี่นาทีเธอก็มาถึงโรงพยาบาล คนของอัสดาที่ทำทำทีแฝงเข้ามาเป็นพนักงานชื่อสุธี ต่อจากนี้เขาจะติดตามเธอจนเหมือนเงา เธอกับชนิดากอดกันทันทีที่เจอหน้า ชนิดาเป็นห่วงกรมากก็เพราะกรกับชนิดาเพิ่งจะเริ่มคบหากัน ชนิดาสนิทกับเธอจึงเล่าเรื่องของกรให้ฟังแบบ แบบเป็นกันเองว่าอีกชอบอีกฝ่ายและเธอเองที่เป็นฝ่ายบอกความลับนี้กับกร เพราะเขาเองก็มองชนิดาอยู่เช่นกัน จึงไม่แปลกใจที่ชนิดาจะตื่นตกใจและเป็นห่วงกรมากเป็นพิเศษ กรได้รับการรักษามาเกือบชั่วโมงแล้วในห้องฉุกเฉิน แต่หมอก็ยังไม่มีท่าทางจะออกมาจากห้องนั้นเลย ไม่นานก็มีเสียงประกาศเรียก ทุกคนในทีมรีบออกมายืนรอ หมอเรียกให้ญาติเข้าไปดูได้ พวกเธอจึงเห็นสภาพอันสะบักสะบอมของกร เขาหัวแตกตัวถลอก หัวไหล่ก็แตกด้วย ข้อเท้าก็เจ็บระบม ชนิดาสะอึกสะอื้น เพราะเป็นห่วงกรอย่างหนัก แต่กรก็ยังอุตส่าห์ตื่นขึ้นมาเพื่อเช็ดน้ำตาให้แฟนสาว พี่ว่ามันน่าจะเป็นคนของเสี่ยประยูร กรกระซิบ พี่จำไอ้คนขับรถได้ ส่วนไอ้จ่อยพี่ไม่แน่ใจ ถ้าเรายังหาตัวมันไม่เจอแล้วก็ พี่ว่ามันต้องโดนเก็บแน่ ก่อนบอกข่าวนี้ให้รู้แม้ว่าจะสะบักสะบอม สภาพของกรยังคงย่ำแย่ขนาดนี้เลยไม่ต้องบอกก็รู้ว่าถ้าจ่อยถูกจับได้สภาพคงไร้วิญญาณ ไม่นานหลังจากนั้นกรก็ได้รับการย้ายเข้าห้องพัก กรมาทำงานอยู่กรุงเทพตัวคนเดียว ครอบครัวของเขาอยู่ต่างจังหวัด คนอื่นๆไม่ได้มาอยู่ในห้องฉุกเฉิน แต่จะเข้าเยี่ยมกันภายหลัง จึงมีชนดาที่คอยอยู่ดูแลก่อน สุธีพาเธอกลับทันทีหลังจากที่ทุกอย่างเรียบร้อยลงแล้ว สุธีได้แจ้งกับเธอว่าทางโน้นมีข่าว อริสราเข้าใจว่าทางไหนที่มีข่าว แต่สิ่งที่เธอไม่คิดไม่ฝันมาก่อนนั้นก็คือ สุธีอุทานออกมา ตายห่าน เขารีบประคองพวงมาลัย เกิดอะไรขึ้นสุธี เธอเองก็ถามด้วยความตกใจเช่นกัน เพราะจู่ๆรถก็เร่งความเร็วอย่างน่ากลัว โดยไม่ เหมือนไม่มีเบรก ผมว่าเบรกมันน่าจะมีปัญหานะครับ คุณอลิสรีบหาที่เกาะเร็วเข้า ไม่ว่าอะไรเกิดขึ้น ห้ามออกจากรถ คำบอกของสุธียิ่งทำให้เธอตกใจมาก เธอกอดเข็มขัดนิรภัยที่คาดตัวเธออยู่อย่างแน่นหนา แต่คิดได้ก็รีบหยิบโทรศัพท์ออกมา ส่งข้อความขอความช่วยเหลือไปถึงอัสดา และเปิดระบบวิดีโอบันทึกภาพเอาไว้ได้ ในขณะที่สุธีพยายามประคองพวงมาลัยไม่ให้ชน แต่มันก็ยังเฉี่ยวรถคันอื่นๆมาเรื่อยๆตลอดทาง เธอกรีดร้องด้วยความหวาดกลัว เพราะเมื่อถึงสี่แยกไฟแดง แต่รถกลับไม่สามารถหยุดลงได้ โชคดีที่สุธีหักเลี้ยวหลบรถ จนกระทั่งรถหมุนคว้างหักศอก ข้ามเกาะกลางไปยังข้างทางเพราะเสียหลัก เกือบชนต้นไม้ แอร์แบ็กทำงานจนเธอแทบจุก โชคดีที่ยกขาขึ้นกอซุกหน้ากับเข่า เธอกอดเข็มขัดนิรภัยแน่น โอ๊ย อลิสราร้องเพราะทั้งจุกและเจ็บ สุธีมีเสียงร้องครวญ แต่ด้วยความเป็นบอดี้การ์ดจึงต้องมองไปรอบๆอย่างระมัดระวัง ตอนนั้นกำลังมีพลเมืองดีเข้ามาช่วยเหลือ โชคดีเกิดเหตุบริเวณสี่แยก จึงมีตำรวจ พอจะมีคนที่น่าสงสัยเข้ามา พอเห็นตำรวจจึงถอยออกไป คุณอลิสเป็นอย่างไรบ้างครับ เธอค่อยๆโผล่หน้าออกมา มองไปรอบๆ และพบว่าโทรศัพท์ของเธอยังกำแน่นอยู่ในมือ เธอมองไปรอบๆ ด้วยความระมัดระวัง เก็บภาพในโทรศัพท์เอาไว้เท่าที่จะทำได้ ไม่เป็นไร แต่จุกนิดหน่อย นั่นตำรวจ เธอชี้ไปที่ตำรวจนายหนึ่ง รอผมด้วยนะครับ อย่าเพิ่งไปไหนกับใคร เขารีบออกคำสั่ง โชคดีที่รถเป็นรถของบ้านอัสดา ทุกอย่างจึงค่อนข้างปลอดภัย ทั้งกระจกและตัวรถเป็นโครงเหล็กอย่างดี ตำรวจและพลเมืองดีเคาะกระจกเรียกเตรียมเข้ามาช่วยเหลือในขณะนั้น สุธีก็รีบเก็บปืนในกระเป๋าอย่างมิดชิดเพื่อหลบตาของตำรวจ เขาออกมาจากรถเพื่อคุยกับตำรวจนายนั้น แม้จะเจ็บ แต่ยังอุตส่าห์เข้าไปประคองอลิสราออกมาจากรถ ไม่ยอมให้ใครแตะต้องเธอ เขากอดเธอเอาไว้ แต่สายตาวอกแวกมองรอบข้างอยู่ตลอดเวลาด้วยความระมัดระวังตัว แม้ว่าจะมีรถพยาบาลติดไซเรนมารับ สุธีก็ไม่ยอมให้หญิงสาวไปไหนเพื่อคลาดสายตาไปได้ จนกระทั่งมีรถตู้คันหนึ่งมาจอดเทียบ สุธีกระซิบให้เธอรีบไปขึ้นรถตู้คันนั้น ซึ่งมีชายชุดดำออกมารับตัวเธอ ขณะนั้นสุธีพยายามคุยกับตำรวจไม่ยอมให้ตำรวจคนนั้นเห็นว่ามีอะไรผิดปกติเกิดขึ้นกับเธอ และแล้วเธอก็หายไปจากจุดนั้นโดยไม่ทันได้มีใครสงสัยอะไร เธอจำได้นี่คือคนของเอกนฤทธิ์พี่ชายของเธอไม่ใช่ของอัสดา แม้จะแปลกใจในคราวแรกแต่ก็เห็นดีด้วย อาการเจ็บปวด ปวดเนื้อปวดตัวก็เริ่มส่งเสียงครางอยู่บ้าง กว่าจะไปถึงที่บ้าน ก็ใช้เวลาอยู่ประมาณหนึ่งชั่วโมง เอกนฤทธิ์ อ้าแขนรับ เมื่อเธอโผล่เข้ากอดพี่ชาย เริ่มเข้าใจขึ้นมาทันทีว่าทำไมทุกคนถึงได้ห่วงเธอ เพราะทุกคนกำลังถูกจับตามอง เข้ามาข้างในให้หมอกับพยาบาลตรวจร่างกายของเราซะก่อน เอกนฤทธิ์บอกกับเธอหญิงสาวจึงพยักหน้ารับ ระหว่างที่หมอทำการรักษาและจ่ายยาให้ พี่ชายของเธอก็บอกเธอเกี่ยวกับข่าวที่ได้รับมา ไอ้จ่อย มันไม่แค่นี้หรอกนะ คำพูดนั้นมันทำให้เธอถึงกับงุนงง มันถูกจับได้ และตอนนี้มันก็แลกชีวิตของมันกับกร ฮะ เธอตกใจมาก โชคดีคราวนี้ไอ้กรมันหลบทัน พี่ชายของเธอเปิดคลิปจากกล้องวงจรปิดในช่วงที่เกิดอุบัติเหตุ รถที่พุ่งชนกร ก่อนกระโดดหลบได้ทันอย่างทันท่วงที แต่มุมไกลๆ ที่อยู่ๆพี่ชายของเธอหยุดวิดีโอ เขาซูมไม่เห็นจ่อยแอบยืนมองอยู่ที่มุมมืดด้วย เธอตกใจมากถึงกับขนหัวลุก แบบนี้พวกมันก็รู้แผนการของพวกเราแล้วนะสิคะ เอกนฤทธิ์ไม่ได้ตอบอะไร แต่รู้แน่ว่าเธอต้องรู้คำตอบดีอยู่แล้ว เดี๋ยวอัดมันจะส่งคนมารับเรา อ๋อ พ่อรู้แล้วนะ เรื่องที่เรามั่นกับไอ้อัด ท่านไม่ได้ว่าอะไร พี่ชายของเธอพูดเหมือน เรื่องดินฟ้าอากาศทั่วไปปกติธรรมดา พี่รู้เรื่องที่เราดื้อกับไอ้อัดแล้วด้วย จะทำอะไรต้องคิดให้มากๆ ตอนนี้พวกมันกำลังระแคะระคายเรื่องของเราแล้ว ต้องซ่อนตัวให้ดี ห้ามตัดสินใจทำอะไรด้วยตัวเอง จบคำสั่งของพี่ชาย อริสราก็ได้แต่ทำหน้าสลดหดหู่ ก็ทั้งหมดมันเป็นเพราะเธอจริงๆ ความผิดของเธอที่ดื้อกับอาสดาก่อน พอเธอได้ยาจากหมอแล้ว ก็มีคนของอาสดามารับ เธอต้องรีบเปลี่ยนเสื้อผ้า สวมเสื้อตัวหนามีฮู้สีมัวซัว กว่าจะมาถึงคฤหาสน์ของอาสดาได้ ก็ต้องคอยระมัดระวังตัวกันน่าดู เจ้าบ้านออกมาต้อนรับเธอด้วยตัวของเขาเอง เมื่อได้พบเธอ เมื่อได้พบกับเขาเธอกลับรู้สึกโล่งใจ ไม่รู้ตัวด้วยซ้ำว่าเธอวิ่งเข้าไปหาเขาแล้วโผกอดเขาทันที ซุกใบหน้ากับอกของเขาซะด้วย อาสดากอดเธอไว้แน่น จูบขมับเพื่อรับขวัญก่อนจะเชยคางขึ้น เพื่อสบตาใบหน้าของเธอไม่ได้มีรอยบาดแผล แต่ยังเห็นอาการกลัวและกังวลใจ พี่ส่งคนไปคอยดูแลก่อนกับดาเพื่อนของอลิสแล้วไม่ต้องห่วง ช่วงนี้ทำงานอยู่ที่นี่ไปก่อน เธอพยักหน้าตอบรับ เริ่มรู้สึกว่าตัวเองมีค่าขึ้นมากตั้งแต่ที่เขาเข้ามาในชีวิต ทั้งที่มันเพิ่งผ่านมาเพียงไม่กี่ชั่วโมง แต่เพราะในชีวิตนอกจากแม่ เธอก็ไม่เคยรู้ว่าจะมีใครที่จะทำเพื่อเธอได้ขนาดนี้ นอกจากจะเป็นภาระให้พ่อกับพี่ชาย อัสดาพาเธอเข้าบ้าน หญิงสาวถูกนำมาส่งที่ห้องนอน อาบน้ำซะ เดี๋ยวเราจะได้กินข้าวกัน เธอพยักหน้ารับ ก่อนที่เขาจะออกไป แก้ม เข้ามาในห้องเผื่อว่าเธอจะได้ใช้อะไร จะได้คอยช่วยเหลือ อริสราเดินเข้าห้องน้ำ สลัดเสื้อผ้าทุกชิ้นออกจากร่างกาย ยืนอยู่หน้ากระจกบานใหญ่แล้วต้องหายใจเฮือก เพราะมีรอยฟกช้ำอยู่พอสมควรทั่วเนื้อทั่วตัวของเธอ ทำให้เธอหวนนึกถึงคืนที่โหดร้ายคืนนั้น แม้จะรู้ว่าใครอยู่เบื้องหลัง แต่เพราะไม่มีหลักฐาน มีแค่การคาดเดาว่าเป็นใคร คนร้ายตายมีแค่บาดแผลที่ทิ้งไว้กับตัวเธอและ เมื่อเธอไล่ปลายนิ้วไปตามรอยช้ำ ความทรงจำคือบาดแผลที่ใหญ่ที่สุด เธอเบือนหน้าหนีจากกระจกบานใหญ่ ไม่อยากเห็นตัวเองเลย อาบน้ำสระผมใหม่อีกรอบ เพราะวันนี้เธอสมบุกสมบันกับความสกปรกอย่างเต็มที่ หลังจากรถตกลงไปข้างทาง ซึ่งมีทั้งดินทั้งโคลน ออกมาอีกครั้งก็เจอกับแก้ม แก้มช่วยทายาให้เธอตรงบริเวณที่มีรอยฟกช้ำ กระทั่งอาการของเธอค่อยๆดีขึ้น เพราะได้กินยาที่หมอให้ จึงไม่ค่อยปวดเนื้อปวดตัว อริสราลงมาทานอาหารเย็นกับอัสดา เขาเห็นรอยช้ำที่แขนของเธอจึงออกจะหน้าบึ้ง อยากจะต่อว่า แต่เดี๋ยว เดี๋ยวคนดื้อก็จะหาโอกาสหนีจากเขาซะอีก เขาเองง้อสาวไม่เก่งซะด้วย ออกจะกลัวด้วยซ้ำเพราะรู้ว่า คนอย่างอริสรา ไม่เคยพึ่งพาใครมาตั้งแต่ไหนแต่ไรอยู่แล้ว กินยาไปแล้วไม่ปวดเท่าไรหรอกค่ะ เธอตอบอ้อนๆเพราะรู้ว่าตัวเองก็ผิด คุณอลิสทานอะไรดีครับ ชูชาติถามขึ้น เธอจึงหันไปถามเขา พี่อาจทานอะไรหรอคะ น้ำเสียงออดอ้อนเอาอกเอาใจ แต่เขากลับกระซิบข้างหูของเธอ พี่อยากกินคู่หมั้นของพี่ได้ไหม คำตอบนั้น ทำเอาใบหน้าของเธอถึงกับซีดสลับแดง ฟังดูเหมือนเขาจะติดเรทนิดๆ อัสดาแค่แกล้งใช่ไหม เพราะเธอได้ยินเสียงเขาหัวเราะเบาๆ อาหารเย็นมื้อนั้นอร่อย แต่เธอแทบไม่ได้กินเพราะยังรู้สึกเครียด โชคดีที่หมอให้ยาทำให้ง่วง จะได้พักผ่อนให้มาก หลังจากสามทุ่มเธอก็เลยหลับไปแล้ว อัสดาเข้ามาในห้องนอนของอริสราในคืนนั้น เขานั่งลงบนเตียง ก่อนจะเปิดไฟแรงเทียนต่ำ ไหลปลายนิ้วแกร่งลงบนแก้มนวล และปล่อยผมเส้นเล็กๆที่ระแก้ม เห็นรอยฟกช้ำจางๆตามเนื้อตัวของเธอแล้วโกรธจัด ความแค้นสะสมมานาน เขาขบกรามแน่นก่อนจะค่อยคลายมือที่กำนั้น กำกันแน่น ก้มลงจูบแก้มนวลก่อนจะปิดไฟ กลับเข้าห้องของตนเอง เปลี่ยนเสื้อผ้าและขับรถออกไปข้างนอก ใช่แล้ว คืนนี้เขามีนัด เขาไม่ได้บอกเธอก่อน เพราะเขาต้องได้เจอกับมัน กับคนของมัน คืนนี้จะมีการต่อรองและการพูดคุย เขาจะต้องทำให้มันยอมเชื่อใจเขาให้ได้ เพื่อที่เขาจะได้กวาดล้างมัน รวมกับได้สืบสาวเข้าไปให้ลึกถึงคดีเก่า และคนที่อัสดากำลังตามหาตัวมาเกือบสามสิบปีให้จงได้ จบแล้วนะคะ ดวงใจเจ้าพ่อจอมอิทธิพลตอนที่หกเนาะ ขออภัยนะคะ อุตส่าห์เงียบมาตั้งแต่ต้นคลิปเนาะ พ่อเขาไม่รู้ค่ะ เขาก็อย่างที่บอกเนาะ พ่อเป็นอัลไซเมอร์นะคะ ไม่ค่อย เขาไม่ค่อยได้สนใจนะคะ ว่าตายทำอะไรอะไรเงี้ย คือตอนแรกอะมารวยอะอยู่ข้างล่างนะ เขาวิ่งออกไป ตาก็เลยถือโอกาสเนี้ยมานั่งอ่านนิยายเนาะ แล้วพอดีว่าพ่อเขา เอาเอามารวยเข้ามาปล่อยในห้องเนาะ แล้วมารวยก็กำลังเล่นนะคะ ก็ต้องขออภัยด้วยเนาะ อาจจะมีเสียงที่ทำให้ทุกท่านรำคาญได้นะคะ ก็ต้องขออภัยสิ่งไหนที่ ทำให้รู้สึกไม่ดี ตากราบขออภัยไว้ตรงนี้นะคะ ถ้าชอบนิยายของตาฝากกดไลค์กดแชร์ ตา รบกวนขอให้ช่วยชมผู้สนับสนุนให้ตานะคะ ตาจะได้มีรายได้เนาะ ก็เห็นกันอยู่นะคะ ว่ายอดวิวของตาน้อยค่ะ ยิ่งยอดวิวน้อย คนที่เข้ามาช่วยชมผู้สนับสนุนก็ยิ่งน้อยนะคะ ก็ตาก็ช่วย ขอร้องให้คนที่เหลือๆอยู่เนี่ย ช่วยเหลือตาด้วยก็แล้วกัน ฝากด้วยก็แล้วกันนะคะ หาตอนไหนไม่เจอ เข้าไปหาใน playlist ในช่องของตานะคะ รักนะคะ บุญรักษาสวัสดีค่ะ